ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ ก็ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งร้อยสิบหน่วย แบ่งปันสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองแปดเจ็ด แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ชัยชุมแพ เบ่งปันสามใบนะใบที่หนึ่งที่สองที่สาม แนวทาง จับคู่สองตัว ใบที่หนึ่ง สามสี่ห้าหก สามสี่หกเจ็ดนะท่านทุกที ใบที่สองสี่ห้าหกเจ็ดใบที่สาม สี่ห้าหกนะจับคู่สามหก สามห้า การสามสี่ สามหกสามห้าการสามสี่ ก็เป็นแนวทางรวมชุดสองตัว ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่ง หลักหน่วยนะแบบสามตัว ก็แนวทางที่แล้วก็หลุดไปนะเพนเพน แนวทางที่แล้วก็หลุดไป แต่อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ ในท่านใหม่นี้ครับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม เบ่งปันสามตัว เบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผม NAN ดับล่างตัวเดียว NAN เบ่งปันแนวทางดับล่าง เบ่งปันดับแปดตัวเดียวเนาะ ดับแปดตัวเดียวนะ ก็ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วมีผ่านมีหลุดบ้างนะ ในท่านใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน ดับแปด ดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียว ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยร้อยสิบหน่อย ร้อยสิบหน่อย วิ่งแบบสามตัว ท่านก็ แบ่งปันหนึ่งสองแปดนะ อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่าน บางครั้งก็ผ่านตัวเดียวบางครั้งก็ผ่านสองตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปด ขอบคุณอย่างมากครับนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันเด่นตัวเดียว เด่นตัวเดียว เด่นแปดตัวเดียวนะ อดีตที่แล้วเด่นเก้าพัน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดตัวเดียวให้พิจารณา ไปต่อกันเลยใบนี้ ม้ามืดลำปาง ดับเต็ม สิบหน่วยบูน ดับเต็มสิบหน่วยบูน เบ่งปานดับเต็มแปด นะเต็มสอนอนะ เต็มสิบหน่วยนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอีกแล้วขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปัน ตัวเดียวนะเบ่งปันตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่าน สองหนึ่งก็ผ่านหกหนึ่งก็ผ่านสามแปดก็ผ่าน ห้าหนึ่งก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันสาม รองหนึ่งนะ เบ่งปันสาม แล้วก็รองหนึ่ง ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางดับล่างเนาะท่านนี้ก็เบ่งปันดับ ดับสาม เบ่งปันดับสามตัวเดียวท่านผู้ชมเนาะ ดับสิบหน่วยล่างนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ดับสิบหน่วยล่างเนาะเบ่งปันดับสาม ต่อไปครับผมใบนี้ เพนเพน เพนเพน เบ่งปันนะท่านสองใบ สองใบนะใบที่หนึ่งชูนสามห้าเก้า ใบที่สองชูน ศูนย์หนึ่งสองใบที่หนึ่งชูนหลักสิบนะ ใบที่สองชูนหลักหน่วย ก็หลักสิบหลักหน่วยจับคู่สามหนึ่ง สามสองสามสาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม สองใบศูนย์นะท่านผู้ชมขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่แบ่งปันนะ ไปต่อกันนะไปต่อครับผมไปต่อใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บลบนล่างวิ่งนะวิ่งหกตัวเดียวนะวิ่งหกตัวเดียว คู่สี่หก หกสี่ ศูนย์หกหกศูนย์เนาะ แบ่งปันสี่คู่ แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปเลยใบนี้สุบชุด สุบชุด เบ่งปัน เบ่งปันดับล่างนะ ดับล่างตัวเดียวเนาะ ท่านก็แบ่งปันดับแปดตัวเดียวเนาะดับแปดตัวเดียว ยังไงก็ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อใบนี้ครับสุบชุดอีกหนึ่งแนวทาง เต็มรวมสองตัวล่างนะ เต็มนะ เต็มล่างนะ ศูนย์หนึ่ง สองสามห้าหกเจ็ดแปดนะ แบ่งปันเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามเต็มห้าเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปดเนาะ ท่านสุบโชติก็แบ่งปัน เป็ดตัวเป็ดเต็มให้พิจารณาเต็มสิบหน่วยล่าง ขอบคุณมากครับผมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ รวมตัวกันนะรวมตัว รวมตัวจับคู่ล่างเนาะ ก็ วินดี้ รูจิเลสแสงเดือนนะ สามท่านนี้ จับคู่ล่างตรงสิบสองชุด นะ ก็แบ่งปัน แบ่งปันที่จริงก็แบ่งปันหลายชุดแต่คัดแล้วเหลือสิบสองชุดเนาะสี่เก้า เจ็ดเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะ ก็เหลือแค่สิบสองคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสิบหน่วยเต็มสิบหน่วยนะ เต็มนะ เต็ม เต็มสอนอนะเต็มสอนอบนนะ เต็มสอนอบนเนาะแบ่งปันเต็มศูนย์เต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสามเต็มสี่เต็มห้าเต็มเจ็ดเต็มแปดนะ แบ่งปันแปดตัวแปดเต็มนะแบ่งปันแปดตัวแปดเต็ม เป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทางเอ้ยไปต่อกันไปนี้ครับผม aking จับคู่ท่านท่านนา และก็ท่านมะลิ เด่นบน ไม่ชนจับคู่ศูนย์สอง กับเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดสองแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดสองแปดนะสี่ชุดนะสี่คู่นะ aking แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักสิบสองสูตรชูนนะสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะ แนวทางที่แล้วชนสองแต่ผ่านไปหลักร้อยนะ สรุปแล้วหลุดไปหลักสิบแนวทางใหม่นี้ครับผม สามห้าเก้านะ แนวทางที่แล้วสูตรที่หนึ่งหลุดไปนะแต่สูตรที่สองผ่าน แนวทางใหม่นี้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชูนสามห้าเก้า ชูนหลักสิบ นะ ชูนหลักสิบบนเนาะแบ่งปันสามตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทางหลักสิบ เพนเพนเจ้าของแนวทางไปต่อกันเลยใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ แบ่งปันสิบหน่วยล่าง แบ่งปันเต็มนะท่าน เต็มนะเต็มนะไม่ใช่เด่นตัวนะเด่นเต็ม อดีตผ่านท่านผู้ชม ในทางที่แล้วเต็มหกเจ็ดแปดหนึ่ง ห้าหนึ่งก็คือเต็มหกนะผ่าน ผ่านเต็มหกนะท่านผู้ชม และก็แนวทางใหม่นี้เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ เราไปชมกันเลยแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็มห้า เต็มเจ็ดนะ เต็มสี่เต็มศูนย์ เต็มเจ็ด เต็มห้าเต็มสี่เต็มศูนย์สี่ตัวสี่เต็ม เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูล เป็นแนวทางเด่นเต็มสิบหน่วยล่างแบบสี่ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ยคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปใหม่ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม